อีโคคาร์ยอดประหยัดน้ำมันนะครับ ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ Nissan Note หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบแปด นะครับ เรียกได้เลยว่ารถรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่อเนกประสงค์พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะขับในเมืองก็ดีนะครับ หรือจะขับทางไกลก็ดีนะครับ สามารถพับเบาะเก็บได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ Nissan Note หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบแปด คันนี้ขายราคาพิเศษนะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพัน ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ค่างวดนะครับ ผ่อนตลอดสัญญานะครับ เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ หกพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่ารถคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ให้แสงสว่างสีเหลืองนะครับ ไม่ใช่สีขาวนะครับ เนื่องจากเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ จะให้แสงสีเหลืองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวด้านหน้าก็จะมีกระจังหน้าโครเมียมนะครับ สวยๆเลยนะครับ สีสันก็ถือว่าสวยงามนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการเคลียร์สีเรียบร้อยนะครับ ตัวบอดี้รถนะครับ บอดี้รถทั้งคันนะครับ ทางร้านการันตีให้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ชน ไม่คว่ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีกอไม้นะครับ มีชน มีพลิกคว่ำ มีน้ำท่วม มีกอไม้นะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อคืน มีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาดูกันเลยครับ รถเดิมๆนะครับ จุดที่ต้องดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ดูทุกที่อ่าทุกคลิปนะครับ ตรงนี้นะฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ เม็ดอาร์คนี้จะอยู่ในประตูทุกบานนะครับ เดี๋ยวผมพาดูทุกบานเลย อันนี้ประตูหน้าซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ให้ดูตามน็อตต่างๆนะครับ หัวน็อตต่างๆ ต้องไม่ขันไม่ขยับนะครับ ดูดูได้นะฮะ นี่นะครับ จุดน็อตต่างๆนะครับ ต้องไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซีลเดิมโรงงานต้องอยู่ครบนะครับ ซีลที่ประตูดูตรงนี้นะครับผม ซีลตรงนี้นะครับ อยู่ครบเลย ซีลเดิมเท่ากันนะครับ สวยเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาดูประตูบานหลังครับ ประตูบานหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานเนี่ยนะครับ ไม่มีรอยโป๊นะครับ ไม่มีการเคาะพ่นสีใหม่นะครับ ดูได้เลยนะครับ เป็นเหล็กบางๆนะครับ ของเดิมโรงงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับ ที่ผมบอกว่าอเนกประสงค์นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับจะสามารถ พับเบาะนะครับ พับเบาะแบบนี้นะครับ อ่า เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับ ในห้องโดยสารได้นะครับ สมมุติเราไปซื้อของนะครับ แล้วพื้นที่ไม่พอนะครับ แล้วก็พับเบาะสามารถเก็บของเพิ่มได้นะครับ ชุดอุปกรณ์นะครับ พวกเครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ยังสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีแม่แรงล็อกขันล้อ แล้วก็ เหล็กหมุนยางอะไหล่นะครับ ส่วนยางอะไหล่เดี๋ยวทางร้านจัดการขึ้นให้ใหม่นะครับ อ่า เกือบลืมไปเลยนะครับ จุดสำคัญนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ฝาท้ายนะครับ สังเกตดีๆนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมี เช่นเดียวกัน นะครับ สองข้างเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วย เห็นแบบนี้มั่นใจได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะครับ ทางร้าน ย้ำการการันตีให้อีกนะครับ มีชนมีพลิกคว่ำเรายินดีรับซื้อคืนนะครับ มีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ประตูหลังนะครับผม อันนี้ติดกล้องมาแน่นอนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ กล้องหลังนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับผม ประตูหลัง ขวานะครับ แล้วก็จุดสังเกตนะครับ ตามที่แจ้งนะครับ ก็คือ น็อตต่างๆนะครับ ต้องไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ดูได้เลย ประตูบานหน้าครับผม หน้าขวานะครับ อ่า นี่เลย สวยๆเลยครับ เม็ดอาร์คเดิม นะครับ สวยงามมาก เดิมโรงงานต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะครับ ดูคลิปนี้ท่านก็สามารถดูรถได้เองเลยนะครับ ว่ารถเดิมๆเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ น็อตต่างๆนะครับ ก็ต้องไม่ขันไม่ขยับนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ว่ารถรุ่นนี้ เขาเป็นรถอีโคคาร์นะครับ ที่ประหยัดน้ำมันค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าออปชันนี้ให้เยอะมากนะครับ ดูเลยฮะ กระจกนะครับผม ด้านข้างก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ปรับมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับผม กระจกบานข้างไฟฟ้านี่นะครับ ไฟหน้านะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้เลยนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ ให้ตัวดับเครื่องยนต์มาด้วยนะครับ สำหรับการขับขี่นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เข้าติดไฟแดงนะครับ รถจะดับเครื่องยนต์เองนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเปิดระบบนี้นะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับผม เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์ภายในทุกอย่างใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ แอร์เย็นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ เป็นแอร์อัตโนมัติปรับไฟฟ้านะครับ ก็คือเราสามารถเลือกอุณหภูมิได้นะครับ ส่วนอุณหเลือกอุณหภูมิเสร็จปุ๊บ ตัวพัดลมนะครับเขาจะปรับแรงลมเองนะครับ หรือถ้าเราต้องการปรับเองก็ กดที่ฝั่งนี้นะครับ อ่าอันนี้คือปุ่มออโต้นะฮะ เวลาเปิดกดตรงนี้ก็ได้ นะครับ นอกนั้นเขาจะปรับให้เองนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ไฟในเก๋งนะครับ ทุกอย่างนะฮะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ คันนี้เพดานค่อนข้างสวยนะครับ มีรอยเจิมมานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ขับง่ายนะครับ แล้วก็ระบบสตาร์ทเป็น push start นะครับ กุญแจครบ สอง ดอกนะครับผมเป็น immobilizer นะครับ ทั้ง สอง ดอกนะครับ เลขไมล์นะครับผมใช้งานมาเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ ไม่มีการปรับกอไมล์แต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้เป็น Eco Car นะครับของค่ายนิสสันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้ามากับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับทางร้านเนี่ยรับประกันให้นะครับ เครื่องยนต์และเกียร์นะครับ รับประกันให้อีก สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ซ่อมศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ ศูนย์นิสสันทั่วประเทศเลยนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับว่ารถเดิมๆนะครับเนี่ยฮะน็อตทุกตัวต้องไม่ขันไม่ขยับนะครับ ด้านหน้านี้ดูค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมนะครับ เวลาเราใช้เล็บจิกเข้าไปจะต้องเป็นรอยแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกดูฝากระโปรงนะครับ รูต่างๆ พวกนี้ต้องบางเดิมนะครับ ไม่มีรอยโป๊หนานะครับ ไม่มีสีโป๊นะครับจะต้องบางนะครับ แล้วก็จุดสังเกตก็คือเม็ดอาร์คนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ มีทุกจุดบนรถคันนี้นะครับอ่ะ แก้มหน้านะครับ แก้มหน้าขวาหน้าซ้ายต้องน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับเนี่ยสังเกตดูได้เลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ต้องเป็นของเดิมโรงงาน ของเดิมโรงงานเนี่ยเขาจะมี mark คิว ซี ครับ ก็เป็นปากกาแต้มสีนะครับ ไฟหน้าหรือจะเป็นกรองอากาศชุดต่างๆนะครับเขาจะมีแต้มสีให้นะครับ อย่างตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือกล่อง อี ซี ยู นะครับ ด้านหน้าคันหน้าเดิมนะครับ การันตีเลยนี่นะครับ อันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดสำคัญนะครับ เป็นแผ่นเพจนะครับผม แผ่นเพจเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ บางเรียบเนียนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีปิดฝากระโปรงนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ก็ระยะประมาณนี้นะครับ ทิ้งเลยนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่เหล็กค่อนข้าง บางนิดนึงครับ ถ้าเราใช้มือกดฝากระโปรงจะ เป็นรอยหรือบุบได้นะครับ ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็สามารถทักหรือโทรหาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ รถที่ร้านยังมีให้เลือกอีกหลายคันนะครับ เรามีบริการนะครับทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะดูอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ สนใจนะครับ ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเทวฤทธิ์ยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ